สนับสนุนโดย เอส จี อี รวมไอเดียแปรรูปอาหาร จำหน่ายเครื่องจักรแปรรูปอันดับหนึ่งในไทย สร้างอาชีพพารวย
ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการถนนนักสู้ Road to Fighter ครับ วันนี้แม่เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ได้กลับมาที่ค่ายมวยศิษย์ศรายุอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่สำคัญวันนี้แหละครับ จะมีการเปิดเผยเจ้าของค่ายมวยตัวจริง ซึ่งบินตรงมาจากสวิตเซอร์แลนด์ไกลโพ้นเลยนะครับ ที่สำคัญคุณรู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้มาสัมภาษณ์เขาในวันนี้ ส่วนเนื้อหาสาระสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับวงการมวยต่างๆ จะเป็นยังไงติดตามรับชมให้ดีนะครับ ที่สำคัญทุกๆคนที่ทำ YouTube ทุกๆคนนั้นยังต้องการกำลังใจจากทุกๆท่านอยู่นะครับ โปรดเข้ามากด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการถนนนักสู้ Road to Fighter ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมสรายุเป็นเจ้าของค่ายมวยศิษย์ศรายุมวยไทย แล้วก็เจ้าของค่ายมวยไทยบ็อกซิ่งบิลินโซนาที่สวิตเซอร์แลนด์ครับ
เอาละครับ ตอนนี้คุณนุก็มาอยู่กับคุณมิกซ์นะครับ เจ้าของค่ายมวยศิษย์ศรายุตัวจริง
ครับ ครับ
ที่สำคัญนอกจากเปิดสาขาศิษย์ศรายุมวยไทยในประเทศไทยแล้ว ยังเปิดอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วย คุณนุสอบถามสักนิดนึง ในฐานะที่เป็นคนไทยแล้วใช้ชีวิตอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ ก่อนที่จะทำค่ายมวยเป็นของตัวเองมีความคิดยังไงถึงแบบเออเรามาเปิดค่ายมวยทำกิจการสอนมวยที่สวิตเซอร์แลนด์ครับ
ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ผมเปิดค่ายมวยก็ประมาณก็ประมาณ ยี่สิบหก ปีแล้ว
อืม
ตั้งแต่ตอนอายุประมาณ สิบเก้า สิบเก้า ปี
อืม
นะครับ ก่อนที่จะเปิดค่ายมวยก็ตอนแรกก็มันไม่ไม่มันไม่ใช่ง่ายๆนะ เพราะว่าตอนแรกที่ต่างประเทศนะเขาก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับมวยไทย
อืม
ว่ามวยไทยคืออะไรเขารู้จักแต่ยูโดคาราเต้คิกบ็อกซิ่งแต่ว่าประมาณสิ้นปีเก้าเก้า
ครับ
เก้าเอ่อหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนก็ยังไม่ค่อยรู้จัก
อืม
รู้จักแต่ว่ายังค่อยไม่ยังไม่ค่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็เปิดค่ายมวยไทยที่ต่างประเทศก็ต้องมีความปลื้มใจที่เป็นคนไทย
อืม
ข้อที่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ข้อที่สองก็ต้องรักประเพณีไทยพูดอย่างไรว่าเหมือนกับจากต้องต้องมีความรักอยากสนับสนุน
ครับ
มวยไทย
ครับ
นะครับแต่ว่าไม่ใช่ง่ายครับ
อืม
ก็ก็เริ่มตั้งแต่ตอนเด็กๆตอนไม่ใช่เด็กอะอายุประมาณสิบเก้า
ครับ
ถึงปัจจุบันนี้ก็ มีนักมวยก็หลายคนแล้ว
อืมไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยตั้งแต่เด็ก
ครับ
ภาษาไทยก็อาจจะไม่ค่อยแข็งแรง
ครับครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณนุมารวบรัดตัดใจความให้อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน
ครับ
นะครับ ก็ไปเปิดค่ายมวยตอนที่เรานั้นอายุ สิบเก้า ปี
ครับประมาณ
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็น เด็กหนุ่มเลยนะ เพราะว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยซ้ำ
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยบรรลุนิติภาวะคืออายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ แต่ว่าคุณมิกเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการโดยเฉพาะเปิดค่ายมวยเนี่ยตั้งแต่อายุ สิบเก้า การเปิดค่ายมวยอย่างที่คุณมิกบอกมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับ ทีนี้คุณนุสอบถามสักนิดหนึ่งในกรณีที่ เราเปิดค่ายมวย ความรู้เรื่องมวยล่ะ มันมีมากมายขนาดไหนถึงตัดสินใจเปิดค่ายมวย มีตัวช่วยไหม ยกตัวอย่างเช่นมีครูสอนมวยไหม หรือว่ามีการเตรียมความพร้อมยังไงในการที่จะเปิดค่ายมวยครับ
ผมก็เริ่มชกเริ่มเอ่อเรียนมวยประมาณอายุเจ็ดขวบนะครับ
อืม
เอ่อที่เมืองไทยเพราะผมเกิดที่เมืองไทยอ่า
อืม
เอ่อคุณตาคุณตาเป็นนักมวยเก่าเป็นแชมป์เอ่อเก่าราชดำเนิน
อืม ครับ
เอ่อพันอนันต์ลูกปัญจมา
นี
เอ่่อแล้วก็คุณตาก็ แต่ก่อนอ่ะเขาก็ก่อนที่จะ ส่งหลานไปต่างประเทศอ่ะ
ครับ
ก็มีความเป็นห่วง
อืม
ว่าหลานต้องเอาตัวรอด
ครับ
สอนมวยไทย
นี่ โอ้โห
ครับ
ก็เรียกได้ว่านะครับ มี เลือดเนื้อเชื้อไขของอดีตนักมวย
ครับ
คุณตาชื่ออะไรนะครับ ขออีกทีหนึ่ง
พันอนันต์ลูกปัญจมาครับ
พันอนันต์ลูกปัญจมา
ครับ
ข้อดีของความเป็นห่วงเป็นใยในฐานะครอบครัว
ครับ
ก่อนที่หลานน่ะน้องมิกเนี่ยจะไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ คุณตาเนี่ยก็จับมาฝึกมวย จับมาหัดมวย
ครับ
นะครับ เพื่อจะเอาตัวรอดได้
ครับ
ทีนี้มันเป็นเหมือนแบบแรงบันดาลใจเลยไหม ให้เราคิดว่าโตขึ้นมาเราจะทำค่ายมวยให้ได้
ก็เป็นความฝันเอ่อเหมือนข้อที่หนึ่งในชีวิต
อืม อืม
ที่จะเปิดค่ายมวยเอ่อ สำหรับเอ่อตัวเองแล้วก็ครอบครัวจะได้ปลื้มใจผมในในในชีวิตของผม
ครับ
เอ่อแล้วก็อยาก ก็ ให้ให้ตะชาวต่างชาติรู้ว่าเนี่ย เอ่อเป็นศิลปะ
อืม
ของคนไทย
ครับ
นะครับ
ปัญหาไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารนะครับ หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับการเรียนการสอนมวยไทยมันต้องมีแน่นอนล่ะ ทีนี้ว่าวิธีการแก้ปัญหาวิธีการเรียนการสอนของคุณมิกเนี่ยที่สวิตเซอร์แลนด์มันเป็นยังไงครับ
ก็เอ่อข้อที่หนึ่งข้อที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการสื่อสาร
อืม อืม
ถ้าเราสอนไม่เป็น
อืม
คนที่เข้ามาเรียนก็เรียนก็ไม่ไม่รู้เรื่อง
อืม
การสื่อสารการความพูดอธิบายต้องอธิบายว่าเอ่อมวยไทยอ่ะไม่ใช่มาเรียนรู้แล้วก็ไปต่อยไปเตะไปตีคนข้างนอกนะไม่ใช่อะไร
อืม
มันเป็นเอ่อ มันเป็นประเพณี
อืม
อ่าสอนประเพณีไทยด้วย
ครับ
นะครับ เอ่อเพราะว่าสอนชาวต่างชาติอะประเพณีมันไม่เหมือนกัน
ครับ
บางครั้งก็ไม่เข้าใจกันว่าทำไม
อืม
ต้องไหว้
อืม
ทำไมต่อยแล้วก็ไหว้ต้องกอด
อืม
ยิ้มแย้มแจ่มใสชกเสร็จแล้วทำไมชาวต่างชาติเขาไม่เข้าใจ
อืม อืม
เพราะว่าต่างประเทศอ่ะบางคนเขาไม่เข้าใจนะครับข้อนี้เอ่อเพราะว่าเอ่อเวลาเขาเห็นในโทรทัศน์
อืมอืม อืม
ทำไมคนไทยต่อยเตะมีเด็กต่อยนี่เป็นเรื่องเลยนะ
อืม
เอ่อที่ชาวต่างชาติยังไม่เข้าใจ
ครับ
ก็ต้องพยายามอธิบายไม่ต้องรีบ
อ่าในยุคแรก ในช่วงแรกที่เปิดค่ายมวยใหม่ๆ
ครับ
จำได้ไหมว่าตอนที่เรา start up เนี่ยเรามีนักเรียนตอนเริ่มแรกประมาณกี่คน
ตอนแรกก็มีประมาณแค่สี่คน
อ่าสี่คน
สี่คน
อ่าใน
ผมอยู่คนเดียว
สตาร์ทอัพช่วงแรกเลยนะ
ใช่ครับ
และเราก็ทำหน้าที่เป็นคนสอนเนี่ยคนเดียวเท่านั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ในการสตาร์ทอัพวันนั้น
ครับ
ผ่านมาจากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ายมวยของคุณมิกมีครูมวยทั้งหมดกี่คน
ตอนนี้มีเทรนเนอร์ประมาณสิบคนครับอยู่ที่ค่ายมวย
โอ้โหเทรนเนอร์สิบคน
สิบคนครับ
แสดงว่าไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โห ต้องเรียกได้ว่าต้องมีความ popular ต้องมีความโด่งดังเป็นอย่างยิ่งเลยนะเทรนเนอร์คนสอนสิบคนครูมวยสิบคนแสดงว่านักเรียนตอนนี้มีเท่าไหร่ครับคุณมิก
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เอ่อมีสมัครเล่นกับมวยอาชีพรวมกันก็ประมาณแปดสิบเก้าสิบคนครับ
โอ้โห <laughs> จากเริ่มแรกสตาร์ทอัพมีเพียงสี่คน
ครับ
ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่มา training ในแบบอาออกกำลังกายเป็นสมัครเล่นเนี่ย
ครับ
แล้วก็รวมกับอาชีพตอนนี้มีถึงแปดสิบเก้าสิบคน โอ้โห
เอ่อไว้ใจเขาได้ไหม
อืม
เอ่อสอนอะไรอ่ะอะไรเข้าใจป่ะแต่ว่าผมอ่ะมุ่งมั่นมาก
อืม อืม
ก็ อยากเปิดค่ายอยากสอนต่อ
อืม
ก็พยายามอธิบายให้เขา
อืม
ฟังให้ดีๆว่า เราสอนยังไงเราไม่ใช่สอนไปเตะไปต่อยเราไม่ใช่สอนคุณชกมั่ว
อืม อืม
นะครับเอ่อแล้วหรือว่าเอ่อสอนข้อเนี้ยไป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 ตีคนอื่นข้างนอกไม่ใช่ครับ
อืม
แค่เนี้ย
ครับก็ในในมุมมองของคุณมิกก็คือตอนที่เปิดค่ายมวยใหม่ๆในยุคเริ่มต้น
ครับ
เราอายุเพียงสิบเก้าปีหลายๆคนที่อาจจะโตกว่าเราเป็นผู้ใหญ่กว่าเรามาเห็นเราอะมันเป็นเด็กจะสอนได้หรือเปล่านะครับ
เด็กเด็ก ใช่ครับใช่ เอ่อการทำมวยนะครับไม่เหมือนกัน
อืม อืม
เพราะว่าที่ต่างประเทศอ่ะเขาจะเรียนมวยเอ่อเขาจะมาเรียนจะมาซ้อมมวยอ่ะ แค่ตอนเย็น
ครับ
เพราะตอนกลางวันอ่ะเขาจะทำงานกัน
ครับ
นะครับแต่ว่าที่เมืองไทยอ่ะเป็นอาชีพได้
อืม
ซ้อมตอนเช้าซ้อมตอนเช้าซ้อมซ้อมตอนเย็น
อืม
แต่ว่าที่ต่างประเทศอ่ะ ส่วนมากจะเป็นตอนเย็นถ้าไม่ใช่มวยอาชีพนะ
อืม อ๋อ ครับผม ก็คุณมิกกำลังจะอธิบายให้พวกเราเข้าใจนะครับว่า ในการเป็นคุณครูมวยเปิดโรงเรียนสอนมวยที่สวิตเซอร์แลนด์ส่วนใหญ่คนที่มาเรียนคือคนที่ทำงานแล้ว
ใช่ครับเขามีหน้าที่แล้ว
เวลาที่มา training ก็คือหลังจากเวลาเลิกงานเท่านั้น
ใช่ครับ
แต่คุณมิกกำลังจะอธิบายว่าในความฝันเนี่ย นอกจากเปิดที่สวิตเซอร์แลนด์แล้ว เปิดที่เมืองนอกแล้ว เปิดที่ต่างประเทศแล้ว อยากจะมาเปิดค่ายมวยที่เมืองไทย คราวนี้แหละมันมีความแตกต่างกันก็คือ เปิดค่ายมวยที่เมืองไทยเนี่ยซ้อมในรูปแบบมวยอาชีพ
ครับ
มันก็จะมีทั้งซ้อมตอนเช้าและก็ซ้อมตอนเย็นอ่าเพื่อความแข็งแรงเพื่อความแข่งขันนะครับ
ตอนเย็น ครับ
มันก็มีความแตกต่าง ทีนี้ล่ะคุณนุอยากจะสอบถามสักนิดหนึ่งในกรณีที่นักเรียนหรือนักมวยที่ซ้อมอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ มีความหวังมีความฝัน อยากที่จะมาชกแข่งขันที่ประเทศไทย อันนี้มันมีความเกี่ยวเนื่องยังไงครับคุณมิก
ก็เอ่อเปิดค่ายมวยที่เมืองไทยเราก็มี connection จากสวิตเซอร์แลนด์โดยตรง
อืม ครับ
ไม่ต้องฝากนักมวยที่ค่ายอื่น
ครับ
นะครับจากสวิตเซอร์แลนด์ผมก็มีมวยอาชีพ
อืม
ส่งมาที่ศิษย์ศรายุเลย
อืม
เรามีห้องพักเรามีเอ่อที่อยู่ที่กิน
ครับ
ของฝรั่ง
ครับ
ที่มาชกที่เมืองไทย
อืม
นะครับใครชอบมวยไทยจริงๆอ่ะก็เป็นความฝันนะครับ
อืม อืม
มาชกที่ลุมพินีหรือราชดำเนินอ่ะโอ้โหเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ
อืม ครับ ก็ come true ก็คือฝันที่เป็นจริง
ใช่ครับ
ของคนที่เป็นนักมวยจากต่างประเทศ มีความฝันว่าครั้งหนึ่งเนี่ย ฉันจะมาชกที่เมกะเมืองไทยแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นสนามมวยลุมพินีราชดำเนิน หรือเวทีมวยอื่นๆนะครับ ที่เขามีความสามารถเพียงพอ ซึ่งทางศิษย์สรายุที่สวิตเซอร์แลนด์ มาเปิดที่ศิษย์สรายุประเทศไทย มันก็เหมือนแบบเหมือนสาขาใหญ่กับสาขาเล็กอ่าโดยเฉพาะในสาขาที่ประเทศไทยเนี่ยดูแลโดยป๋ามีน
อาเล็ก ครับ
นะครับ คุณสุรชัยนุตตะโยธินที่ใครหลาย ๆ คนเรารู้จักกัน
ครับ
นะครับ ก็เรียกได้ว่าคุณมิกคนนี้นะครับ ได้เลือดเนื้อเชื้อไข จากคนไทยเต็ม ๆ โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบมวยไทยก็ในส่วนตัวของคุณนุนะครับ แล้วก็รายการถนนนักสู้ขอชื่นชมในความสามารถของคุณมิกนะครับ ทีนี้ละเราพูดถึงเรื่องของค่ายมวยศิษย์สรายุทั้งในสวิตเซอร์แลนด์และในประเทศไทยมาพอสังเขปแล้ว ต่อไปจะขออนุญาตสัมภาษณ์ถึงครูมวย ที่ได้ข่าวว่าบินตรงมาจากอิตาลีเลย
ครับ
ที่สำคัญนะครับ ไม่ใช่อิตาลีแต่อย่างใด เป็นครูมวยคนไทยนี่แหละ ที่ไปมีประสบการณ์สอนมวยยังประเทศอิตาลีมาหลายสิบปี คนคนนี้จะเป็นใครติดตามรับชมสักครู่นะครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายธนวัฒน์บุญเลิศ ชื่อครูมวยเขาเรียกครูวัดครับผม ก็มีประสบการณ์ไปสอนที่ประเทศอิตาลีนั้นสิบปี คือเดี๋ยวนี้นะครับได้มาเป็นครูมวยที่ค่ายมวยศิษย์สรายุ ก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับผมค่ายมวยค่ายนี้ผมถือว่าเป็นค่ายมวย น้องใหม่แต่ มี connection กับเวทีมวยใหญ่ๆเช่นลุมพินีราชดำเนิน
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้คุณนุก็อยู่กันกับเขาเรียกว่าบุคคลในตำนาน ผู้ที่สร้างประวัติศาสตร์การเรียนการสอนมวยไทยอย่างประเทศอิตาลี
ครับ
ที่สำคัญประสบการณ์มากกว่าสิบปี
ครับ
แล้วก็ตอนนี้นะครับบั้นปลายชีวิตแล้วเนาะก็กลับมาอยู่ในประเทศไทยของเราที่สำคัญทางค่ายมวยศิษย์ศรายุก็ให้เกียรติ
ครับผม ครับ ครับผม
เชิญมาเป็นคุณครูสอนประจำที่นี่เลยเพราะฉะนั้นนักเรียนที่อาจจะเรียนอยู่ที่ประเทศอิตาลี
ครับ
คิดถึงและอยากจะมาหาครูวัดก็มาหาได้ที่ค่ายมวยศิษย์ศรายุ
ครับผม
ที่สำคัญคนไหนที่มีความฝันนะครับที่ค่ายมวยศิษย์ศรายุนั้นก็มีการต่อยอด
ครับ
นะครับนักมวยคุณนุคิดว่าหลายๆคนโดยเฉพาะชาวต่างชาติทั่วโลกเนี่ยก็มีความฝันสักครั้งหนึ่งอยากจะมาชกมวยที่ประเทศไทย
ครับ ครับ
โดยที่สำคัญเนี่ยถึงแม้จะเป็นลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยมาต่อยมวยก็มาได้นะมาหาเพราะความคิดถึงก็ได้
ครับ ครับ
เพราะอยู่ไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ
ที่สำคัญค่ายมวยศิษย์ศรายุนั้นก็มีที่พักไม่ว่าจะเป็นเอาหงอาหารนี่กินอยู่สบาย
ครับ สบายครับ
แล้วก็ซ้อมมวยก็สบาย ในฐานะที่เป็นคุณครูสอนมวยนะครับคุณนุสอบถามสักนิดหนึ่งการสอนมวยยังต่างประเทศกับสอนมวยในประเทศไทยของเรามันมีความแตกต่างยังไงครับ
ความแตกต่างในการสอนเนี่ยครับที่ผมมีประสบการณ์สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมคิดว่าต่างประเทศนั้นแล้วความมุ่งมั่นของเขาสูงครับ
อืม
แต่เด็กไทยเราก็จริงอยู่แต่เด็กไทยเราเนี่ย ส่วนที่ได้มาเป็นนักมวยมาจากสายเลือดบ้าง มาจาก ความชอบแต่เมื่อเข้ามาแล้ว ไม่ได้มีการพูดง่ายๆไม่ได้มีการเสียเสียเงินเสียทองที่เข้ามามาเรียน
อืม
แล้วการดูแลค่อนข้างที่จะ เป็นระบบนั้น ไม่เหมือนกับต่างชาติ
อืม
นะครับนี่คือข้อเสียของเรา
อืม
แต่ความได้ดีได้เปรียบของเราคือความเป็นธรรมชาติ
อืม
คุณนุก็รู้นะครับว่าความเป็นธรรมชาติเนี่ยความเป็นมวยนั่นแหละครับของเราเนี่ยเหมือนเหมือนว่า
ครับ อืม
วันหนึ่งมันมาจากสายเลือดแล้ว
ครับผม
มันก็การเรียนการสอนจะรู้สึกว่าง่ายหน่อย
อืม
แต่ต่างชาติเขาก็โอเคแหละครับแต่ว่าแต่ความตั้งใจก็สูง
อืม อยู่ในประเทศไทยเนี่ยบางวันก็ขี้เกียจบ้างบางวันก็เล่นบ้างพูดตามตรงนะ
นี่นี่นี่เรื่องจริง
นะครับแต่ว่าอย่างที่คุณครูวัดบอกว่า
ครับ
มวยไทยเนี่ยมันอยู่ในสายเลือด
ครับ
สอนนิดๆหน่อยสอนแป๊บๆในคนไทยก็เป็นไวแล้ว
ครับผม
แต่ทีนี้ความแตกต่างนั่นก็คือว่าในส่วนของความมุ่งมั่น
ครับ
นะครับต่างชาติก็มีเยอะกว่า
ครับ
ทีนี้ครูวัด มาอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์ศรายุนี่ทุกคนก็จะต้องมีความหวัง
ครับ
แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าจุดประสงค์จุดมุ่งหมายสำหรับการเรียนการสอน
ครับ ครับผม
ครูวัดในฐานะที่เรามีประสบการณ์มากมายหลายสิบปีเนี่ยเรามีความตั้งใจจะสอนในรูปแบบวิธีไหนยังไงบ้างครับ
ครับ เรื่องพื้นฐานให้เรียนรู้เรื่องมวยไทย
ครับ ครับ
แต่รายที่เป็นมืออาชีพแล้วที่มีความรู้ อ่าอยู่อยู่ตั้งแต่เริ่มเปิดค่ายก็มี
ครับ
ที่ครูวัดมาเจอมาเห็นก็จะส่งเสริมน้องๆเนี่ยนำไปชกเวที นะครับในชานเมืองแถวชานเมือง ไม่นานคิดว่าเด็กเหล่านี้แหละที่จะเป็นกำลังสำคัญให้กับค่าย
อืม อืม
เป็นมวยแม่เหล็กให้กับค่ายได้
ครับ
ก็คงไม่นานหรอกที่จะขึ้นเวทีมาตรฐานได้
ครับ
แล้วการสอนเนี่ยครูวัดก็มองเลยว่าเนี่ยเด็กอีกอีกส่วนหนึ่งเมื่อได้เบสิกแล้ว เรามองว่าเด็กเนี่ยมีมีพื้นฐานในความเป็นมวยระยะหนึ่งแล้ว
ครับ
เราก็จะพัฒนาให้เขาเป็นอาชีพได้
อืม
ครับ
ก็เรียกได้ว่าสายตาอันกว้างไกล
<laughs>
มาจากประสบการณ์ชีวิตล้วนๆ
ครับ
ที่สำคัญนักมวยสมัยใหม่เนี่ยอาจจะมีความคิดเขาเรียกว่า ย่นระยะทาง
รวบรัด
รวบรัดตัดใจความบางทีมันไม่ได้หรอกนะ
<laughs> ไม่ได้ครับ
เบสิกพื้นฐานต้องให้มี
ครับผม
เรียนรู้พื้นฐานให้แน่นแล้วก็ค่อยต่อยอดมาเป็นอาชีพ
ครับ ครับ
ที่สำคัญอย่างที่คุณนุบอกก็คือว่าข้อดีของค่ายมวยศิษย์ศรายุนั่นก็คือเรื่องของ connection
ครับผม
เมื่อคุณต่อยนะครับหาประสบการณ์เวทีรอบนอกเวทีชานเมืองมาแล้วนะครับเริ่มต้นจากคู่ประกอบรายการจนมาเป็นคู่เอก
ครับ ครับ
คราวนี้มองถึงอนาคตนั่นก็คือเวทีมวยใหญ่ไม่ว่าจะเป็นราชดำเนินหรือลุมพินี
ครับ
นะครับมันทุกอย่างมันก็ต้องเป็น step นะอาจารย์เนาะ
ครับผม
รวบรัดตัดใจความบางทีมันก็ไม่ได้หรอกของมันไม่จริงของมันไม่แท้มันขึ้นไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ <laughs> ใช่ใช่ครับ
นะครับเอาละครูวัดสุดท้ายนี้ครูวัดอยากจะฝากอะไรสำหรับนักมวยใหม่ๆที่อยากจะมาเป็นนักมวยอาชีพครับ
ครับก็ขอฝากนะครับโดยเฉพาะอย่างค่ายศิษย์ศรายุนะครับผมพร้อมที่จะสร้างนักมวยที่มีจิตใจที่สู้ครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักมวยที่มาใหม่อยากจะเรียนรู้ไม่แน่ต่อไปผมว่า คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศไทยด้วยเป็นกำลังหลักของค่ายนี้ด้วย เราจะพัฒนาคุณจาก มวยใหม่จนเป็นมืออาชีพถ้าคุณชอบถ้าคุณ จำไว้นะครับนักมวยทุกคน ซ้อมน้อยเจ็บมากซ้อมมากเจ็บน้อย คติประจำใจควรจำให้มั่น
ผมขอขอบคุณ ครอบครัวของผมที่สนับสนุนที่ผลักดันเรื่องค่ายมวยศิษย์ศรายุนะครับ แล้วก็ขอฝากอีกนิดนึงก็คือ รายการ ที บี บี Fight รอบหน้าอย่าลืมติดตามนะครับ อดทนมีวินัย มีหัวใจนักสู้มุ่งสู่เป้าหมายอย่าลืมนะครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้
เอาละครับก็น่าจะครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ที่มาถ่ายทำสัมภาษณ์ยังค่ายมวยศิษย์ศรายุมวยไทยแห่งนี้ สำหรับคำถามประจำ อี พี นี้ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ค่ายมวยศิษย์ศรายุที่เปิดอยู่ยังต่างประเทศนั้นอยู่ที่ประเทศอะไรใครตอบถูกนะครับคุณนุแจกเสื้อถนนนักสู้ให้หนึ่งตัวเลือกไซส์ได้อีกต่างหากนะครับตั้งแต่ไซส์ M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล สิ่งที่คนทำ YouTube นั้นต้องการมากที่สุดนั่นก็คือกำลังใจจากทุกๆท่านนะครับเข้ามากด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับรายการถนนนักสู้ด้วยนะครับ อี พี หน้าจะไปสัมภาษณ์ใครที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมนะครับถนนนักสู้ Road to Fighter
Action ถนนนักสู้ Road to Fighter.